สวัสดีครับพบกับผมช่างเข้มขอไข่-มิวสิคนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมารีวิวตู้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ เอช ซี ก็หาไว้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ 12 นิ้วคางหมู แหลมหัวจรวดตองแปดนะครับ ตัวนี้งานสีระเบิดอุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ก็สิมีสเปคคอนนะครับ สเปคคอนครับผมก็สิมีหูหิ้วแล้วก็สเปคคอน แล้วก็สิใส่ตะแกรงนะครับ มีตะแกรง มีขายาง ตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเนาะครับผมงานสี เดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยครับผม ประมาณนี้ครับผม สีระเบิด นี่ครับผม หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้อัดแท้ภูเขานะครับ เกรด เอ สิบห้า สิบห้า มิลครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับผม กับผมสิถิ้มลิงก์ Facebook ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางขอไข่-มิวสิคนะครับ จั่งใดก็ผมก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ